ถ้าจะมองก็เราก็จะเห็นว่าทางฝั่งของกระบวนการยุติธรรมณตอนนี้นะถ้าเราเห็นการทำงานบางคนแม้แต่ผมเองก่อนนี้เราก็ไม่รู้นะรู้ว่ามีอะไรก็ไปหาตำรวจนะ ไปแจ้งความตำรวจแต่ตอนนี้เราจะเห็นความชัดเจนเกิดขึ้นจริงๆมุมหนึ่งพอมันเป็นข่าวใหญ่และติดตามกันขนาดนี้เราก็ได้เรียนรู้ว่าเราจะเห็นก่อนว่า ตำรวจทำงานก่อนแล้วส่งให้อัยการเราเห็นกันชัดๆแบบนี้นะพอส่งไปให้อัยการอัยการไม่ชอบก็ตีกลับกันลงมาแบบนี้ว่าอย่าเรียกว่าไม่ชอบเลยคิดว่ามันยังไม่สมบูรณ์ก็ตีกลับลงมาว่าไปหาประเด็นอะไรกันต่างๆเพิ่มเราตามติดจนเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันเป็นการทำงานสองฝ่ายร่วมกันนะครับเดี๋ยวค่อยๆไปทีละประเด็นแต่อย่างแรกก่อนเลยคือ มันน่าจะพูดได้ว่าเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ หรือไม่น้อยเลยประชาชนรู้สึกว่ามันมีความแปลกๆมันมีความผิดปกติจากคนที่ตอนแรกตามเรื่องนี้แล้วคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดปกติตามจนรู้สึกว่ามันผิดปกติแล้วจริงจากกระบวนการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ กับการตีกรอบจำกัดวงสืบสวนสอบสวนหรือแม้แต่การรวบรวมพยานหลักฐาน เฉพาะบางส่วนแล้วก็ถามคำถามบางคำถามก็ไม่ตอบหรืออะไรแบบนี้ โดยส่วนตัวทั้งสองท่านมองเรื่องนี้ว่ามัน มีความผิดปกติหรือแปลกหรือแบบเอ้ยนี่ถูกต้องแล้วมันมาตรฐานการปฏิบัติอยู่แล้วดีผมจะถามท่านใดก่อนดีฮะท่านดร.น้ำแท้หรือว่าท่าน
ใช่ไหม
ครับวิรุธฮะโอเค
ครับโดยปกติแล้ว เวลาเกิดเหตุอาชญากรรมขึ้นเหตุหนึ่งหรือว่า จะเป็นเรื่องที่เรายังไม่รู้ว่ามีการกระทำความผิดหรือเปล่านะครับโดยปกติแล้วเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนจะต้อง ไม่ตัดประเด็นใดเลย ถ้ามันยัง
ทุกอย่างเป็นไปได้ว่างั้น
ทุกอย่างเป็นไปได้หมดเพื่อไม่ให้แนวทางการสืบสวนตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย มันพลาดพยานหลักฐานบางประการที่มันจะหลุดจาก คดีไปเช่นสมมติเกิดเหตุขึ้นมาทำ เรือทำคนจมน้ำตาย เราอยู่ๆเราก็ เขาบอกว่า ตกน้ำอุบัติเหตุตกไปเอง เราก็เชื่อโดยที่เราก็ ไม่ทำอะไรเลย ปล่อยกลับบ้านเท่ากับว่าเราก็ขาดการรวบรวมพยานหลักฐานว่าการตกนั้นเกิดจากความประมาทความเมาของคุณหรือเปล่าเกิดจากการไร้ความระมัดระวังหรือเปล่าเราก็ไม่ตรวจ สารเสพติดไม่ตรวจแอลกอฮอล์ในร่างกายตรงเนี้ยมันคือการที่เราเริ่มต้นคดีโดยการที่ เราไม่ได้คิดให้รอบคอบรอบด้านมันจึงเกิด
ช่องโหว่
พยานหลักฐานบางอย่างหลุดไปอีก2 วันวันรุ่งขึ้นก็ไม่สามารถหาพยานหลักฐานเหล่านั้นได้แล้ว ดังนั้นความไวในการรวบรวมพยานหลักฐานตั้งแต่เริ่มเกิดเหตุแล้วก็วิธีคิดมุมมองที่ให้ครบรอบด้านเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญครับ
ท่านวิรุธล่ะครับมองเรื่องนี้ไงตั้งแต่วันเริ่มต้น
พอเริ่มต้นเนี่ยนะครับผู้คนก็เห็นความผิดปกตินะฮะของวิธีทำงานของตำรวจนะครับในเรื่องของ การเก็บรักษาวัตถุพยานนะฮะโดยเฉพาะเรือเนี่ยนะปล่อยให้เข้าไปอู่อยู่ในอู่ได้ยังไงนะฮะผมเชื่อว่าต้องได้รับอนุญาตจากตำรวจผู้ดูแลคือพนักงานสอบสวนจะรับคำสั่งมาจากใครก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะโดยธรรมชาติเนี่ยก็ต้องเก็บไว้นะฮะจะหาที่จอดหรือจะอะไรก็แล้วแต่ริมแม่น้ำแล้วแต่ต้องไม่ใช่ไปเข้าอู่
ต้องไม่ใช่ส่งคืนเขาอะ
ใช่ฮะแล้วก็ไปอายัดมาทีหลังเอามาลากมาเก็บไว้หลังอ้าวแล้ว วันหรือ2 วันเนี่ยเขาจะทำอะไรจะทำเพิ่มที่จะทำให้มันหายก็ทำได้ใช่ไหมฮะ
อาจจะเปลี่ยนสมมติต้องถอดท้ายไปเปลี่ยนเอาใหม่มาวางเลย
เพราะฉะนั้น แล้วการไปเก็บอะไรหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ไม่น่าเชื่อถือละมีปัญหาแล้วผู้คนก็ไอ้ที่มันไม่เจอเนี่ยมันจริงหรือเปล่าก็เกิดคำถามแต่ถ้ารักษาไว้นะฮะมันก็มีพิรุธสองเรื่องก็คือว่าการไม่เก็บรักษาเรือนะฮะแล้วปล่อยให้คน 4-5 คนที่อยู่บนเรือเนี่ยกลับบ้านหมดเลย นะฮะผมคิดว่าไม่ได้ว่าเขาจะกลับไปเองหรอกนะฮะต้องรับสัญญาณจากตำรวจผู้รับผิดชอบนะว่าเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาสอบอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ส่งนะฮะแทนที่จะส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะฮะ ส่งสถาบันนิติเวชของกระทรวงยุติธรรมเพราะว่าเขามีข้อตกลงไว้ว่าศพที่นนทบุรีเนี่ยต้องไปที่นั่น ก็คุณเอกพันธ์ใช่ไหมฮะบอกว่ากำลังขึ้นไปจะถึงอยู่แล้วด้วยซ้ำไปก็ถูกสั่งเปลี่ยนกระทันหันให้มาตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจนิติเวชตำรวจ
ครับ เราก็รู้สึกว่าแปลก
ก็แปลกนะฮะคืออย่างนี้นะฮะไอ้คดีอะไรเกี่ยวกับคนรวยเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาเนี่ยประเทศเราเนี่ยผู้คนก็ขาดความเชื่อมั่นนะ
ครับ
ว่าการดำเนินคดีมันจะเป็นไปตามกฎหมายไหม นะฮะมันก็มีก่อนมันก็เป็นเรื่องที่อย่างไม่ว่าคดีบอสคดีอะไรต่างพอรวยรวยมากๆนะฮะต้องรวยมากๆแล้วมีอำนาจมากๆเนี่ย มันจะบิดเบี้ยว นะครับบิดเบี้ยวเพราะฉะนั้นก็โทษประชาชนไม่ได้หรอกครับที่เขาจะไม่เชื่อถือเชื่อมั่น นะฮะแล้ววิธีปฏิบัติของคุณนะฮะมันก็สอบพิรุธแล้วก็คำอธิบายก็ไม่มี แม้ทั้งการแจ้งข้อหาในเรื่องประมาทเนี่ย2 วันหลังจากเกิดเหตุ นะฮะ2 วันหลังจากเกิดเหตุแล้วทุกวันนี้ถามว่าประมาทอย่างไรคน3 คนบนเรือประมาทอย่างไร ก็ไม่ตอบบอกว่าอยู่ในสำนวน นะฮะความจริงเนี่ยคุณแจ้งข้อหาเขาแล้วเนี่ยนะเขาจะรู้หมดผู้หาเขารู้หมดแล้วรายละเอียดเป็นยังไงขับเรือยังไงขับสวิตวะหรือตกไปแบบไหนหรือไปเกี่ยวข้องยังไง แต่นี่ก็ไม่ตอบแต่ผมเชื่อว่ามีด้วยซ้ำไป นี่เป็นเหตุให้อัยการสั่งสอบเพิ่มเติมและสุดท้ายจะฟ้องหรือไม่ก็ยังไม่รู้นะมีปัญหา
ครับ ครับ
นะฮะครับเพราะฉะนั้นก็ครับเชิญ
อย่างเช่นคือไอ้ตรงสรุปสำนวนนี้ฮะเราที่เราได้ยินกันมาก็คือบอกว่ามันมีการสรุปสำนวนส่วนหนึ่งของคดีนี้ว่าเป็นการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่ว่าในรายละเอียดตรงนี้เราไม่ทราบ
ไม่ทราบ
แต่ว่าพอประชาชนไม่ทราบเราก็จะได้ยินว่ามันเป็นความลับของทางคดีเราก็จะรู้สึกว่าอ๋อมันคงเป็นความลับของคดีอ๋อประชาชนคงไม่มีสิทธิ์มั้งอยากรู้มากเลยอยากรู้ว่าอ๋อแต่มันคงไม่ใช่เรื่องของเรามั้งอ่ะเราก็จะคิดว่าเราคงต้องเคารพ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่มีก็ได้ว่าเพราะอะไรถูกไหม
มันไม่มีหรอกครับความลับการสอบสวนนะฮะจริงๆแล้วสุดท้ายต้องเปิดเผยโดยเฉพาะไปถึงศาล แล้วบางอย่างนี้คุณอธิบายได้ต้องเข้าใจนะเขาชอบอ้างความลับราชการ มันไม่ใช่ความลับราชการอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะฮะถ้าเป็นความลับราชการคุณต้องปฏิบัติในสิ่งในระบบความลับเปิดเผยอะไรไม่ได้เลยนะ เผลอๆให้อัยการอ่านยังไม่ได้เลยนะอันนี้พูด
ครับ
ตามหลักนะฮะ เอกสารลับต้องมีนายทะเบียนลับใส่ซองสองชั้นนู่นนี่เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ความลับแต่ว่าก็ไม่ได้หมายว่าคุณจะต้องมาแถลงมันทุกแผ่นทุกเรื่องทุกหน้าแต่อะไรที่นะฮะประชาชนเขาอยากรู้ต้องเข้าใจว่าเรื่องนี้นะฮะชีวิตของคนเนี่ยคุณเลยว่าความตายเป็นเรื่องสำคัญนะฮะมันไม่ใช่เรื่องระหว่างคุณแม่นะฮะกับทนายแล้วคนอื่นอย่ายุ่งมันไม่ใช่เพราะเป็นคดีความผิดอาญาแผ่นดินความผิดต่อรัฐประชาชนมีสิทธิ์รู้เพราะมันเกี่ยวความสงบเรียบร้อย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้บอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณแม่บ้างของทนายนะฮะฝ่ายผู้เสียหายบ้างเนี่ยมันไม่ถูกนะที่นั่นไปบอกเขาหมดเลย
เพราะฉะนั้น ครับ
ทนายนะฮะความลับอะไรล่ะ
เพราะฉะนั้นคำว่าความลับในสำนวนที่บอกว่าเปิดเผยไม่ได้หรือแบบมันเป็นมาตรฐานในการปฏิบัติอยู่แล้วที่ความลับในสำนวนเขาจะไม่เอามาแถลงหรือไม่มาเปิดเผยจริงๆแล้ว มันเป็น
มันมั่วมาตลอดนะ